สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้แอดจะพาทุกคนไปเก็บกะเพรากันค่ะ ไปกันค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยกะเพราก็งามมากเลยค่ะทุกคน แอดก็เลยคิดว่าจะมาทำเมนูกะเพราดีกว่า แต่จะเป็นผัดกะเพราอะไรนั้น มารอดูกันนะคะ ที่แน่ๆตอนนี้เราเก็บกะเพรากันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีการเก็บกะเพราที่ถูกต้องด้วยนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ สวนกะเพราหลังบ้านก็จะมีทั้งกะเพราขาวกะเพราแดงนะคะ ส่วนตัวแล้วแอดชอบกะเพราแดงมากกว่าค่ะ เพราะว่ากลิ่นจะหอมกว่าแล้วก็ฉุนกว่าค่ะ วันนี้แอดก็เลยจะเก็บกะเพราขาวแค่นิดเดียวนะคะ จะเน้นไปทางกะเพราแดงมากกว่าค่ะ วิธีการเก็บกะเพรานะคะ เราจะไม่เด็ดแค่ยอดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะตัดก้านยาวๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดยาวๆเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดกึ่งกลางระหว่างใบสองใบแบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้เจ้ากะเพราของเราเนี่ยแตกยอดออกมาใหม่นะคะ แอดก็จะตัดกะเพราไปด้วย แล้วก็จะตัดแต่งต้นกะเพราไปด้วยค่ะ ต้นที่เรากำลังตัดอยู่ก็จะเป็นต้นกะเพราแดงนะคะ ในส่วนของดอกกะเพราที่แห้งอะค่ะ แอดก็จะตัดแล้วก็ทิ้งไว้ใต้ต้นกะเพราเดิมนั่นแหละค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีอ่าต้นกะเพราเพิ่มขึ้นอีกเยอะๆนะคะ จะได้มีกะเพรากินอีกเยอะเลยค่ะ ตัดยาวๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าต้นที่เราตัดแล้วมันจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราตัดไปแล้วไม่กี่อาทิตย์ค่ะ เขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ ซึ่งเป็นพุ่มสวยงามกว่าเดิมอีกค่ะ เรามาดูวิธีการตัดกะเพราชัดๆอีกทีนะคะ ตัดตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นกิ่งที่เหลือนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนกะเพราของเราเอาไปทำกับข้าวกันดีกว่าค่ะกะเพราของเรางามมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำก่อนแล้วก็ค่อยมานั่งเด็ดกะเพรากันนะคะ นี่ก็จะเป็นกะเพราแดงกับกะเพราขาวค่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะคะ ขั้นตอนแรกคือเราจะมาเด็ดกะเพราออกแบบนี้ก่อนเลยค่ะถ้าเป็นในส่วนของดอกกะเพราที่ยังไม่แก่นะคะ แอดก็จะใส่ไปด้วยค่ะ เพราะว่ากลิ่นของกะเพราจะอยู่ที่ดอกนะคะ ถ้าตอนที่ต้นกะเพรายังไม่มีดอกค่ะ กลิ่นของมันก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆ แต่พอมันออกดอกปุ๊บ กลิ่นก็จะฉุนแรงขึ้น เพราะว่าไอ้เจ้าตัวกลิ่นของกะเพราเนี่ยค่ะ จะไปช่วยไล่แมลงนะคะ ไม่ให้แมลงมากัดกินใบของมันค่ะทำให้ใบดกแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ดอกอ่อนของกะเพราเวลาเราเอาไปทำกับข้าวกลิ่นมันก็จะหอมมากขึ้นค่ะเด็ดกะเพราเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแอดจะไปทำกะเพราอะไรนะคะ นี่เลยค่ะไข่เค็มอสมผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายโดยไปรษณีย์ไทยของเราเองค่ะ ราคากล่องละหกสิบบาทค่ะ หนึ่งกล่องมีไข่เค็มอยู่หกฟองนะคะทุกคน แอดขอกระซิบบอกว่าฟองใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เขาก็จะมีระบุไว้นะคะข้างกล่องว่าทอดวันไหนต้มภายในวันไหนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ในกล่องก็จะห่อไข่เค็มไว้แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะแกะเอาแกลบออกนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นี่เป็นไงคะ ล้างเรียบร้อย แถมฟองใหญ่มากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มค่ะ โดยที่เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ไข่ลงไปค่ะ แอดมีเทคนิคในการต้มไข่ให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางมาฝากทุกคนด้วยนะคะ พอเราใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ให้คนไปมาไปมาแบบนี้ค่ะ คนไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ค่ะ อันนี้แอดจะต้มไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วเราค่อยมาลุ้นกันว่าไข่แดงจะอยู่ตรงกลางเหมือนที่แอดบอกไหมนะคะ และนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็จะมีพริกแห้งโขลกรวมกับกระเทียมนะคะ ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว หมูสับ ใบกะเพรา ไข่เค็ม ผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็ผงนัวค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมโขลกลงไปค่ะ แล้วก็คั่วให้มีกลิ่นหอม พอพริกกับกระเทียมได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะเริ่มสุกนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะทุกคน เดี๋ยวหมูจะไหม้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าไปจนกว่าหมูสับจะเริ่มสุกนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้ถ้าน้ำเริ่มแห้งเราก็เพิ่มน้ำได้ค่ะ แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลกับผงนัว แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าชิมแล้วรสชาติโอเคก็ใส่ใบกระเพราลงไปได้เลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ากะเพราเราปลูกเองนะคะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอคลุกเคล้าทุกอย่างได้ที่แล้วก็ใส่ไข่เค็มลงไปเลยค่ะ นี่เป็นไงคะทุกคนไข่แดงอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยค่ะ พอใส่ไข่ลงไปแล้วก็ ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของไข่ต้มนะคะ ถ้าใครเห็นว่าผ่าครึ่งแล้วมันใหญ่ไปก็จะผ่าแบ่งสีก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่แอดผ่าครึ่งก็เพราะว่าแอดกลัวว่าเวลาเราคลุกเคล้าไปแล้วไข่ต้มมันจะเละนะคะ ก็เลยตัดแบ่งครึ่งดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เละค่ะ นี่เป็นไงคะทุกคนก็น่ากินอยู่นะคะ นี่เป็นการทำผัดกะเพราไข่เค็มครั้งแรกของแอดเลยนะคะเนี่ย สีสันก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ค่ะ ผัดกะเพราไข่เค็มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำ กะเพราทอดกรอบกันค่ะ การทำใบกะเพราทอดกรอบเราต้องรอให้น้ำมันร้อนๆนะคะทุกคน พอน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ คนไปมาแบบนี้ค่ะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ คนไปจนกว่าใบกะเพราจะเริ่มกรอบนะคะ ประมาณนี้ก็เริ่มได้แล้วค่ะ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ แค่นี้เราก็ได้กะเพราทอดกรอบมาแล้วนะคะทุกคน กินคู่กับผัดกะเพราไข่เค็มแล้วเข้ากันมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของผัดกะเพราไข่เค็มหมูสับของเราค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยใบกะเพราทอดกรอบของเรากันนะคะ นี่ พอโรยกะเพราทอดกรอบลงไปแล้วยิ่งน่ากินมากขึ้นไปใหญ่เลยค่ะทุกคน เพื่อนๆลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ สำหรับเมนูคนชอบกะเพราค่ะ น่ากินนะทุกคน แอดว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เราจะมาเริ่มชิมกันแล้วนะคะ น่ากินมากอะทุกคน แถมมีกลิ่นหอมมากด้วยค่ะ แอดจะชิมแล้วนะคะ ขอชิมน้ำก่อน อืม รสชาติโอเคเลยค่ะ เราจะมาชิมตัวผัดกะเพรากันดีกว่าค่ะ อืม ทุกคน รสชาติอร่อยมากค่ะ มีความหอมของกะเพรานะคะ แล้วยิ่งพอกินคู่กับใบกะเพราทอดกรอบแล้วอะ ยิ่งแบบอร่อยมากเลยค่ะ เราจะมาชิมไข่เค็มที่จำหน่ายโดยไปรษณีย์ไทยของเรานะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ อืม ไข่เค็มก็อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยเค็มมากเท่าไหร่ค่ะ พอเอามาทำเมนูแบบนี้แล้วอร่อยมากเลยค่ะ ไข่แดงก็เหนียวนุ่มนะคะทุกคนรวมๆแล้วแบบเมนูนี้ แอดให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ อร่อยจริงอ่ะทุกคน ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้ค่ะ ผัดกะเพราไข่เค็มหมูสับ รับรองว่าฟินแน่นอนค่ะ ติดตามกันไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าแอนจะพาไปทำอะไรจะได้ไม่พลาดคลิปกันค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ